สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปในก้อนเห็ดว่าทำไมเราถึงต้องใส่ไอ้เจ้าตัวนี้เข้าไปนะฮะ หลายๆคนคงจะมีข้อสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมเราถึงต้องใส่รำลงไปด้วยในส่วนผสม ถ้าเราไม่ใส่ได้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าถ้าเราใส่มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าเราไม่ใส่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามา เรียนรู้กันเลยนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ อาหารเห็ดนะฮะที่เห็ดต้องการนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 5 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือ 1 คาร์บอน 2 ไนโตรเจน 3 ออกซิเจน 4 เกลือแร่ 5 วิตามิน นี่คืออาหารหลัก 5 หมู่ของเห็ดที่เห็ดเขา ต้องการนะฮะในการสร้างดอกสร้างเส้นใยนะฮะ ถ้าขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปเนี่ยมันก็จะไม่ครบสมบูรณ์เหมือนร่างกายมนุษย์เราเนี่ยครับมันก็จะเติบโตได้แต่ว่ามันจะไม่แข็งแรงนะฮะ แล้วที่มาที่ไปที่เราจำเป็นจะต้องใส่มันเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้คลิปหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นการ์ดไว้ให้ตรงนี้นะครับว่า เราใส่มันเพราะอะไรนะแต่วันนี้จะอธิบายแบบคร่าวๆนะฮะไม่ละเอียดนะให้ฟังนะก็คือว่า มันเกี่ยวพันกับเรื่อง CN ratio CN ratio เนี่ยคือปริมาณสัดส่วนคาร์บอนต่อไนโตรเจนนะฮะแปลเป็นไทยนะครับ เราบอกไปแล้วว่าอันดับหนึ่งมันต้องการอะไรมันต้องการคาร์บอนถูกไหมครับคาร์บอนเนี่ยมีอยู่แล้วในขี้เลื่อยไม้ยางพารานะครับแต่ว่ามีอยู่ในปริมาณที่มากเกินไปนะฮะเห็ดเนี่ยต้องการปริมาณคาร์บอนแค่ ไม่เกิน 40-50 เท่านั้นนะฮะในเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดฮังการีแต่ว่าปริมาณคาร์บอน ในตัวขี้เลื่อยเนี่ยมันมีสูงมากไม้ยางพาราใหม่เนี่ยมี300กว่าด้วยกันนะประมาณ307หรือเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้นะครับมันคร่าวๆถ้าเป็นไม้ยางพาราเก่าเนี่ยก็อยู่ที่270ฝ่าๆประมาณนะครับเป็นตัวเลขประมาณอาจจะไม่ชัดเจนหรือถูกต้องซะทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องเอาไนโตรเจนเนี่ยที่มีอยู่ในรำข้าวเนี่ยไปใส่นะฮะเป็นการใส่ไปเพื่อดึงปริมาณคาร์บอนลงเพื่อให้ไปใกล้เคียงกับความต้องการของเห็ดที่ต้องการปริมาณคาร์บอนในจำนวนไม่มากนักนั่นเองนะครับนี่คือสาเหตุที่เราใส่ตัวรำเข้าไปนะฮะถามว่าไม่ใส่ได้ไหมนะฮะถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่เอาตัวไนโตรเจนไปหาเลยนะฮะตัวเห็ดเนี่ยฮะมันจะเกิดการย่อยขี้เลื่อยเนี่ยยากนะฮะเพราะว่าไม่มีส่วนตัวนี้ไม่มีตัวช่วยคือน้ำตาลของไอตัวคาร์โบไฮเดรตตัวนี้นะครับของรำเนี่ยจะไปช่วยในการย่อยคาร์บอนนะฮะเปลี่ยนเป็นพวกน้ำตาลโมเลกุลคู่โมเลกุลเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใส่นะดอกเห็ดไอเส้นใยเห็ดเราเนี่ยจะไปย่อย ย่อยตัวขี้เลื่อยได้ยากมากนะฮะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นในหลายๆจุดนะครับมันจึงเป็นสาเหตุที่เราเนี่ยจำเป็นต้องใส่รำเข้าไปนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการคุยให้ฟังแบบคร่าวๆนะฮะและทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องรำโดยเฉพาะเลยนะฮะ ครับทีนี้เรามาดูเรียนรู้เรื่องรำกันบ้างนะฮะรำเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างด้วยกันนะครับ1คือรำละเอียดนะครับ2คือรำสกัดนะฮะ3คือรำผสมนะฮะ หลักๆ3ตัวเนี่ยที่เราเอามาใช้เนี่ยมันก็จะมีใช้ทั้งในวงการเห็ดในวงการอาหารสัตว์นะฮะ เราจะมาคุยกันถึงที่เราใช้ในวงการเห็ดเนี่ยส่วนมากเราจะไม่ใช้รำสกัดนะฮะหรือกากรำนะฮะเราจะไม่ใช้รำผสมนะฮะเนื่องจากปริมาณสารอาหารที่ได้จากรำผสมเนี่ยมันจะน้อยกว่ารำที่ได้สดๆจากโรงสีนะฮะแต่ว่ารำจากโรงสีเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ2ประเภทด้วยกันนะฮะที่แยกออกมาเวลาเขาสีข้าวเนี่ยฮะมันเป็นการ รำที่ได้มาจากการขัดข้าวนะฮะขัดข้าวขาวนะฮะเป็นการสี ขัดข้าวขาวออกมาแล้วมันจะมีรำที่ออกสีน้ำตาลส่วนตัวนี้รำที่เห็นเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นรำที่ได้จากการขัดข้าวเช่นกันแต่เป็นการขัดมันนะเพื่อนๆอาจจะสังเกตว่าข้าวเนี่ยบางยี่ห้อบางอย่างเนี่ยมันจะเม็ดใสๆเงาๆนะฮะก็คือเป็นรำที่ได้จากการขัดมันเนี่ยฮะคือการขัดข้าวมันนะฮะแต่ว่าไอ้รำที่ออกเป็นสีเหลืองเหลืองๆนะครับเบาๆนะฮะ เวลาจะสังเกตว่ารำสองตัวเนี่ยเวลาเราไปใช้ให้อาหารปลาเนี่ยจะสังเกตความแตกต่างนะคือมันจะไม่เหมือนกันนะฮะรำสีเหลืองๆนะเวลาเราไปโรยในบ่อปลานะครับมันจะลอยน้ำนะฮะที่จะสังเกตว่ามันลอยน้ำแล้วก็มีปลาเนี่ยมาฮุบได้แต่รำเนี่ยถ้าเราไปโรยน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ลอยนะมันค่อนข้างจะจมนะฮะรำที่ได้จากการ ขัด ข้าวมันเนี่ยนะฮะแต่ถามว่าทั้งสองอย่างเนี่ยสามารถใช้ได้ไหมใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่สิ่งที่ไม่ควรใช้เนี่ยก็คือรำสกัดนะฮะรำสกัดหรือกากรำเนี่ยมันเป็นการสกัดเอาน้ำมันหรือเอาส่วนคุณประโยชน์ต่างๆของรำเนี่ยออกไปบางส่วนนะฮะ ไอตัวรำสกัดเนี่ยส่วนมากเขานิยมเอามาเลี้ยงสัตว์พวกหมูพวกไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขานิยมจะเอาไปเลี้ยงพวกนั้นเพื่อเป็นการลดต้นทุนเพราะว่ารำสกัดเนี่ยมีราคาถูกกว่านะฮะมาถึงไอตัวรำผสมนะฮะรำผสมเนี่ยจะสังเกตง่ายๆว่าเวลาสังเกตรำผสมกับรำไม่ผสมนะครับให้เราตั้งต้นไว้ก่อนเราหาโรงสีที่ไว้ใจได้นะครับแล้วไปซื้อรำมาสักกระสอบหนึ่งนะครับ รำหนึ่งกระสอบเนี่ยนะครับถ้าเราใส่กระป๋องในปริมาณที่เท่ากันนะครับ2กระป๋องนะฮะปริมาณ5โลหรือ6โลแล้วแต่นะฮะที่ใส่ได้เอารำที่ซื้อมาจากโรงสี5โลไปชั่งนะครับจะสังเกตปริมาณรำเนี่ยมันจะใส่ต้องพูนกระป๋องเลยนะฮะแต่รำที่ผสมพวกดินขาวปนหินฝุ่นหรือว่าซังข้าวโพดบดละเอียดเนี่ยมันจะ มีน้ำหนักมากนะฮะเวลาเราใส่กระป๋องปริมาณ5โลเท่ากันแต่ บางชนิดบางที่ที่ผสมมาเนี่ย อาจจะไม่พูนกระป๋อง อาจจะได้แค่ค่อนๆอาจจะ 70% ของกระป๋องนั้น แต่ถ้าเป็นรำละเอียดที่แท้จากโรงสีเนี่ย5โลเท่ากันเนี่ยใส่ถึงพูนกระป๋องเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองตักรำ5โลให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้รู้ว่า เนี่ยรำ5โลจากโรงสีเป็นรำขัดเงาของข้าวนะครับ ว่ามันควรจะอยู่ประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับอันดับแรกนะครับ เราเอากระป๋องที่มีนะครับชั่งก่อนนะฮะแต่สังเกตน้ำหนักกระป๋องนะครับ จะอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รำปริมาณ5โลให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวตักแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่มีรำผสมมาให้ดูนะครับ แต่ว่าจะกะปริมาณให้เพราะว่ารำผสมก็เคยใช้แล้วนะครับ มันแตกต่างกันเรื่องผลผลิตนะครับ ก้อนมันจะอยู่ไม่ค่อยทน หมายถึงว่ามันออกดอกได้ไม่นานนะครับผม มันออกดอกได้ไม่นานเท่ากับรำที่เราซื้อจากโรงสี ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ รำผสมถ้าไม่มี แต่ถ้ามีรำแบบนี้เอารำแบบนี้ดีกว่านะฮะ นี่นะครับ นี่คือ รำเนี่ยนะฮะสังเกตเพื่อนๆสังเกตนะครับ ปริมาณรำนะครับ อันนี้5โลบวกกระป๋องเป็น5โล5ปริมาณรำมันจะพูนอย่างนี้นะฮะ และนี่นะครับคือปริมาณรำผสมที่เราจะได้นะฮะอยู่เนี่ยนะครับที่ประมาณนี้ของกระป๋องนะครับ นี่คือจะ5โลแล้วนะ แต่ว่าสังเกตเนี่ย5โลอันนี้กับนี่คือถ้ารำผสม5โลแค่นี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยครับอันนี้รำไม่ผสมปริมาณ5โลเท่ากัน สังเกตเห็นไหมครับว่า ความแตกต่างมันเกิดขึ้นนะฮะว่าไอ้ตัวนี้ได้ไม่ถึงกระป๋องเลยนะฮะแต่ตัวนี้พูนกระป๋องเลยในปริมาณ5โลเท่าๆกันนะฮะเพราะมันมีน้ำหนักของไอ้พวกหินฝุ่นดินขาวป่นหรือว่าพวกซังข้าวโพดป่นตัวใดตัวหนึ่งที่เขาเอามาผสมนะครับทำให้น้ำหนักรำมันเพิ่มเพราะว่าเขาต้องการลดต้นทุนนะฮะทำให้เราซื้อได้ถูกนะฮะแต่ว่า สารอาหารนะมันก็น้อยลงด้วยเช่นกันนะฮะเอาละครับเรามารู้กันแล้วนะครับว่าวิธีการดูรำผสมนั้นดูยังไงนะฮะแล้วทีนี้เรามาดูวิธีการเก็บรักษานะครับเนื่องจากรำเนี่ยมันมีสัดส่วนของไขมันปริมาณที่สูงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องเก็บรักษาในที่ที่แห้งนะฮะแล้วไม่ควรเก็บไว้นานเกิน 30-40 วันนะฮะเพราะว่ารำเนี่ยมันจะเกิดอาการเหม็นหืนนะฮะแล้วรำที่ดีเนี่ยนะครับควรที่จะไม่มีไอ้พวกมอดนะฮะพวกมอดพวกมดพวกแมลงต่างๆปนอยู่นะฮะสังเกตว่ารำที่ผมซื้อมาเนี่ยจะไม่มีแมลงนะฮะถ้ามีมอดเนี่ยมันจะเดินยิบยิบเดินกันเต็มแหละครับเดินกันทั่วเลยนะฮะถามว่ามีแล้วเป็นอะไรไหมมันก็มีบ้างนะครับที่ไอ้แมลงพวกนี้มันก็จะไปทำร้ายก้อนเห็ดเรานะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการเก็บนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะเราเก็บอย่างนี้ครับเวลาเราได้รำมานะครับ เราหาถังมาใบหนึ่ง เราได้ถังมานะครับเสร็จแล้วเราก็เอาลังถังเนี่ยจะต้องแห้งสนิทนะครับในถังเนี่ยจะต้องแห้งสนิทนะผมก็จะเก็บวิธีนี้นะครับเพราะว่าไว้ข้างนอกเนี่ยความชื้นมันเยอะนะครับ ถ้าเราเก็บรำดีนะมันจะมี ผลดียังไงมันจะทำให้ ก้อนเราเนี่ยไม่เสี่ยงเป็นราเขียวเพราะว่าถ้ารำเราเหม็นหืนนะฮะหรือรำเก่านะฮะยิ่งเราเอาไปผสมในก้อนนะฮะ เจอกับน้ำนะครับไขมันเจอกับน้ำเนี่ยมันเร่งปฏิกิริยาครับราเขียวมันจะชอบเรื่องพวกนี้มากเลยนะฮะเอาละครับ อย่างที่เน้นย้ำนะครับถ้าเราเก็บรำดีนะฮะรำเราแห้งนะครับ เรื่องปริมาณราเขียวในก้อนเนี่ยจะลดลงไปได้เยอะนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เรานะครับ ทำก้อนออกมาแล้วไม่เสียหายนะครับเป็นวิธีง่ายๆแต่ได้ผลเยอะนะฮะได้ผลดีเยอะเลยนะฮะตามหาโรงสีที่ไว้ใจได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้เป็นประจำนะครับถ้าเราได้รำที่ดีนะฮะหนึ่งก้อนเราก็มีคุณภาพปริมาณดอกเห็ดก็ออกดีนะฮะแล้วก็ก้อนเราก็อยู่ทนนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องรำนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะควรจะใส่ใจนะฮะได้รำดีชีวิตดีนะฮะโอเคครับวันนี้ก็พอสมควรแล้วก็หลายๆคนจะได้เรียนรู้ว่ารำเนี่ยมีประโยชน์ยังไงเลือกซื้อยังไงนะรำปนรำไม่ปนเป็นแบบไหนนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนใครที่ กดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องเห็ดมานำเสนอกันอีกนะครับส่วนใครที่อยากซื้อของนะฮะอยากซื้อก้อนเห็ดอยากอุดหนุนกันนะฮะก็กดได้ที่ข้างล่างนี้นะครับมีลิงก์อยู่นะฮะทั้ง Lazada ทั้ง Shopee ไม่ได้ขายเยอะนะครับขาย 10-20 ก้อนเท่านั้นนะทำไม่ทันโอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ